วิธีใช้อัลตร้าซอยล์สำหรับนาข้าว ครั้งที่หนึ่ง ฉีดพ่นอัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรเตรียมดิน โดยการนำอัลตร้าซอยล์ไบโอหนึ่งซอง ละลายน้ำ สองร้อย ลิตร ผสมกากน้ำตาล สาม กิโลกรัม หมักทิ้งไว้ เจ็ด วัน โดยเปิดฝาไว้ตลอดการหมัก จากนั้นให้นำมาฉีดพ่นลงในพื้นที่เพาะปลูก เพื่อย่อยสลายฟางข้าว เมล็ดหญ้า ข้าวดีด ข้าวเด้ง แล้วปล่อยน้ำเข้านาให้ฟางพอแฉะ หลังจากฉีดพ่นแล้วให้ทิ้งไว้ เจ็ด วัน ต้นทุนตกครั้งละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อไร่เท่านั้น ครั้งที่สอง ไถพรวนดิน เตรียมดินให้พร้อม แล้วฉีดพ่นอัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรเตรียมดินอีกครั้ง หลังจากฉีดพ่นแล้ว ให้ทิ้งไว้ สาม วัน ต้นทุนตกครั้งละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ จากนั้นใช้อัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรแช่เมล็ด โดยการนำอัลตร้าซอยล์ไบโอหนึ่งซอง ละลายน้ำ สองร้อย ลิตร ผสมกากน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัม แล้วนำเมล็ดข้าวลงแช่ทิ้งไว้ หนึ่ง วัน เมล็ดที่ไม่มีคุณภาพจะลอยขึ้นมา ให้คัดออก แล้วนำเมล็ดที่มีคุณภาพไปผึ่งให้แห้ง ต่อมาให้นำเมล็ดพันธุ์ไปหว่าน แล้วปล่อยน้ำออกจากนาให้หมด จากนั้นรอให้ถึงช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วันแรก ต้นข้าวจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ให้ปล่อยน้ำเข้านาจนมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตร ครั้งที่ สามถึงเก้า คำนวณจากรอบการปลูกข้าว สี่ เดือน หลังจากข้าวมีอายุ สามสิบ วันขึ้นไป ให้ฉีดพ่นใบข้าวด้วยอัลตร้าซอยล์ไฮโกร สูตรบำรุงพืชแข็ง โดยการนำอัลตร้าซอยล์ไฮโกรหนึ่งซอง ละลายน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง โดยเปิดฝาทิ้งไว้ตลอดการหมัก สามารถฉีดพ่นใบข้าวได้มากถึง สามสิบ ไร่ ควรฉีดพ่นซ้ำทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน หรือตามการบำรุงปกติ ต้นทุนตกครั้งละ สิบห้า บาทต่อไร่เท่านั้น รวมต้นทุนหนึ่งรอบการปลูกข้าวอยู่ที่รอบละ สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อไร่เท่านั้น อัลตร้าซอยล์